สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับการผันตัวเองจากนักเล่นการ์ดเฉยๆไปเป็นเจ้าของ ร้านการ์ดเกมแล้วนะครับเกมนี้เนี่ยก็คือ Cardshop Simulator Multiplayer สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับการ์ดเนี่ยมีสไตล์ของโปเกมอนนะครับเป็นหลักผสมผสานกับดิจิมอนนะก็ค่อนข้างจะสวยงามอยู่นะครับแถมยังเล่น multiplayer ได้ เรียกว่าเป็นจุดที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกสนใจในเกมนี้ขึ้นมานะครับแล้วคนที่นำเกมนี้มาเผยแพร่ให้เราก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากคนที่จะมาร่วมอยู่ในเกมกับเราวันนี้นะครับก็คือพี่เซคัสเดอะเนฟนั่นเองครับผม
สวัสดีครับ
อ่าเกมนี้นะครับ Cardshop Simulator Multiplayer เนี่ยถูกพัฒนาโดยทีม ShaneGame นะครับแล้วก็จะจำหน่ายด้วย ShaneGame เช่นเดียวกันนะครับผม อาจ
น้อง
จะ
น้องเป็นคนตั้งก็ได้นะ
โอเคอ่ะผมเป็นคนตั้งเหรอ New Game เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
กด New Game เลยนะครับมี Password เราใส่ Password ไว้เป็น Password ที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีในกรณีที่เราเล่นเกมแบบออนไลน์นะครับ Cooperation Model หรือเปล่า
อ่า แล้วแต่เลย แล้วแต่เจ้าของช่องจะเอายังไง
อันนี้คือ Cooperation Model เนี่ยมันคือเปิดร้านร่วมกันใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่า เปิดร้านอ่ะไหนๆก็มาเล่นด้วยกันละงั้นเราเปิดร้านร่วมกันไปเลยละกันนะครับปกติผมเปิดร้านแยกกับพี่เนฟนะครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีปัญหาด้านบั๊กเท่าไหร่ไอ้ระบบ Cooperative เนี่ย หรือว่า Cooperation Model เนี่ยมันเพิ่งเข้ามาไม่นานนะก็ยังมีบั๊กบางส่วนที่ทำให้เราเนี่ยเล่นยากอยู่ เรียกว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยสวยงามนะครับมีเจ็ดเจ็ดหนึ่ง Coffee ด้วยอ่าร้านกาแฟเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าไม่เปิดให้เราเข้าไปอ่ะ เกมนี้เนี่ยก็จะให้เรารับบทนะครับเป็นเจ้าของร้านอ่าซื้อการ์ดมาขายนั่นเองซื้อซองแล้วก็เดินไล่เก็บการ์ดตามเมืองนะครับการ์ดที่คนเขาทิ้งไว้ไม่ค่อยเห็นคุณค่าเนี่ยเราสามารถที่จะมาหิ้วกลับบ้านไปได้นะครับหรือว่าหิ้วไปที่ร้านเพื่อเอาไปขายอุ้ยมาถึงได้การ์ดขอบสีรุ้งเลย โดยการ์ดทุกใบที่เราเก็บมานะครับเราไม่ได้เก็บเฉยๆแต่เราสามารถนำมันมาใช้ battle กับคนอื่นได้ด้วยนะครับ อันนี้คือทรงร้านของเราพร้อมๆกับแถบ อ่าแถบของนะครับในวันแรกเนี่ยเรามีเงินแค่ สองพัน เท่านั้นแล้วเราก็มีเซตการ์ดที่สามารถซื้อได้นะครับ Generation หนึ่งอ่าเป็นการ์ดแพ็คเซตแรก อืม อย่างน้อยเนี่ยเราควรจะมีถังขยะเอาไว้สำหรับทิ้งเพื่อเพิ่มเงินนะครับ เวลาทิ้งในถังนี้จะได้เงินเพิ่มขึ้น สอง ดอลลาร์ อันนี้ต้องมี Generation Standard Pack เนี่ย อย่างน้อยสัก สี่ อ่า Generation Standard Box สัก สอง นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ แปดร้อยสิบแปด เข้าไปแล้ว ทีนี้เนี่ย เราจะซื้ออย่างอื่นเพิ่มไหม อ่า มันมีเรื่องของ Card Holder กับพวก เขาได้ว่า Playmat นะครับ สนามรอง สนามรองเหรอ อืม ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อ ชั้นวาง เราซื้อชั้นวางอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะ ซื้อชั้นวาง white shelf อีกอันหนึ่ง <laughs> ใช้เงินให้คุ้มเนี่ย หมดแน่ สองพัน เนี่ย ไม่เหลือบอกเลย อ่า เราก็มาที่ Merchandise นะครับ สั่งอย่างละสอง จุใจ สต็อกวันแรกเรียกว่าใช้เงินเกือบหมดเลย ไม่ ไม่มีสำรองไปสู่วันต่อไปแน่นอน อ้าว เกินด้วยครับ ค่าส่งมันเกินว่ะ แย่แล้ว ทุกคนทำไงดี ค่าส่งมันเกินแล้วครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรา อ่า เราลด เราลด playmat ลงสักอันหนึ่ง Play playmat
เฮ้ยนี่นี่นี่อ่ะ
เอ้ย อ้าว พี่เนฟเขาส่งเงินมาให้ผมละ ถ้างั้นสบายแบบนี้ เรียกว่าตังตึงๆ อลึงตึงตังนะครับ มันใช้เงินร่วมกันนะฮะ เอ้ย แมวเขาไปหิ้วการ์ดมาให้ผม <laughs> โอ้โห การ์ดใบละห้าสิบหกดอล แมวเขาหิ้วการ์ดม่วงมาสุดยอดไปเลย Go to your card shop อ่ะ และนี่ไม่ใช่ร้านผมอ่ะเนี่ย คือเวลามันเดินไปเรื่อยๆนะ ผมจะมาเสียเวลาไปกับการไร้สาระไม่ได้นะครับ อันนี้เราต้องเรียกว่าจัดงานเร่งเลย จัดงานเร่ง เราก็มีหน้าที่มาจัดร้านนะครับ สำหรับคนที่ชอบตกแต่งร้านจัดร้านในสไตล์ของตัวเองนั้น จนจะถูกใจเกมนี้มากๆครับ เพราะว่าเราสามารถวางของวางทุกอย่างได้หมดเลย แต่จะไม่ถูกใจกับคนสายตาเอียงนิดนึงนะ เพราะว่ามันลำบากมากในการวาง มันไม่มีกริดให้เรานะครับ เราต้องวางเอง โอเค อ่า เราวางได้แล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องแบกของเข้าร้านมา เปิดกล่องมานะครับ เราก็จะพบเจอกับซองการ์ดมากมายมหาศาล เพื่อนำมาขาย อย่าเพิ่งนะฮะ ใจเย็นนะครับ คุณลูกค้า ผมเพิ่งมาเปิดร้านวันแรก อย่าเพิ่งรีบร้อนไป สิบโมง เป็นเวลาปกติครับ เวลาห้างยังตั้งกี่โมงฮะ แค่สิบโมงคุณรอได้อยู่แล้ว ไม่สิบละ จังหวะนี้อาจจะได้ขายตอนบ่ายเลยก็ได้ <laughs> เอาแล้วผมจะทิ้งถังขยะข้างนอกทำไมวะ ผมไม่เอาถังขยะมาวาง โอ้โห เสียไปแล้วสองดอล อันนี้เรียกว่าเสียด้วยความโง่ของตัวเองล้วนๆ <laughs> ซื้อถังขยะมาแล้วก็ไม่เปิดมาใช้ เอาล่ะ เราวางไว้ข้างๆประตูนี้ครับ อืม นี่เลย สวยงาม อ่า แล้วเราก็ขายเนี่ยเห็นไหม ทิ้งใส่กล่องนี้ได้เพิ่มสองดอลนะครับ เราอย่าเรียกว่าอย่าหมิ่นเงินน้อย อ่า เราต้องเก็บทุกเม็ดทุกสตางค์ที่จะเก็บได้ Playmat สีดำ เกือบจะเป็น Limited Edition ที่ขายได้แค่แปดอันแล้ว ดีนะพี่เนฟไปหาตังค์มาเพิ่มให้ งั้นนี่อดแน่ น้องแมววิ่งไม่หยุดเลย โอเค อ่า การ์ดนะครับ อันนี้ sleeve ซองใส่การ์ดมั้ง น่าจะใช่ปะเอ๊ะ หรือว่าเขาไม่ได้นับเป็นซองใส่การ์ดวะ นี่มัน
มันก็น่าจะเป็นซองนะ sleeve ก็คือซอง
Standard Top Loader ผมคิดว่าน่าจะเอาไว้สำหรับใส่การ์ด rare มากกว่า คือแบบว่าทำให้ขอบมันไม่พังอ่ะ เออ
ซองใสซองใส
ใช่หรอ มันเหมือนซองซองแก้วเลยนะ มันผมว่ามันเป็นซองแก้วมากกว่าที่แบบเอาไว้ใส่การ์ดแล้ว แบบขายอ่ะ เป็นเกรดดีๆ อะไรเงี้ยทำให้ขอบมันไม่ยับไม่ย่นนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็อาจจะเป็นซองใสแบบที่พี่เดฟบอกก็ได้ แต่ดูจากทรงแล้วผมคิดว่าไม่น่าใช่ซองใส
มันเขียนว่าการ์ด sleeve เหรอ
มันไม่ได้ไม่ได้เขียนว่า card sleeve อ่ะ
เออมันก็น่าจะเป็น
มัน
sleeve ธรรมดาถ้าเป็น sleeve ธรรมดาก็น่าจะซองซองใส
เอ่อเดี๋ยวดูใหม่อีกทีหนึ่ง card holder มันคือ card holder เออผมว่านั่นแหละ มันเป็นซองเอาไว้กันกันการ์ดเสีย อ่า
อ๋อเออ
เนี่ย
ใช่ใช่
card holder เนี่ย
สะสมไว้สะสม
แน่ ๆ เลย อันนี้เราอย่าลืมมารับตังค์นะครับ ของดี มีของแต่งให้ด้วย <laughs> จะบ่ายแล้ว อันนี้คือจะเปิดบ่ายจริงเหรอเนี่ย พี่เนมเขาไปวิ่งไล่เก็บการ์ดในเมืองอยู่อ่ะ เออ เราเลยไม่มีคนช่วยจัดร้านครับ เดี๋ยวผมจัดเอง เอ้ย อะไรอ่ะ แหวน มีแก้แหวนเงินทอง เป็นรูปกรอบรูประวางไว้ข้างบนนี้แล้วกัน อ่าอ๋อ เหรียญนี่ว่า แก้แหวนเงินทองอะไรกัน เอาสต็อกเข้าร้านก่อน รอนิดนึงนะครับ คุณลูกค้า ผมทำงานคนเดียว อีกคนนึงเขากำลังทำการเก็บเกี่ยวการ์ดอยู่ครับ พวกคุณทิ้งการ์ดกัน เรียกว่าไม่เห็นความสำคัญเลย อ่า ดังนั้น
ทำไมอะมีของเยอะเหรอ
ไม่เยอะเท่าไหร่ มีสต็อกแค่หนึ่งชั้นเอง แต่ต้องเอาเข้า
ก็เห็นเห็นพูดว่าทำงานคนเดียวแบบก็นึกว่าของเยอะ
เอาเข้าก่อน ไม่ก็แบบว่ามันมีของสต็อกไง ต้องเอาเข้าร้านเลยยังเปิดไม่ได้ บ่าย บ่ายยี่สิบแล้ว โอ้โห
ทำไมอ่ะก็เปิดร้านไปก่อนดิ
เปิดแล้วครับ ไม่ได้ดิเอ้ย เราต้องจัดเรียงให้เรียบร้อยก่อน โอ้โห กว่าจะได้ขายไม่เป็นไร นี่นี่เงิน สามพันเก้าร้อย แล้วนะเนี่ย พี่เนฟเขาไปทำอะไรมาไม่รู้ฮะ เงินทะลุทลายมาก
เก็บการ์ดนี่แหละเก็บการ์ดไม่ได้เก็บการ์ดไม่ได้
มี figure ด้วยฮะ เดี๋ยวไว้เรา
มันได้ achievement
หาเรื่องไปขาย figure แล้วกัน อิรัชชัยมัสสี เป็นคุณลุงใส่แว่น มาซื้อการ์ดไปประมาณหกแพ็คเจ็ดแพ็คอ่าเจ็ดแพ็คนะครับ สแกนจ่ายด้วย <laughs> เกมนี้มีระบบสแกนจ่ายนะ เรียกว่าทันโลกมากเออ อิรัชชัยมัสสี สแกนจ่ายอีกแล้ว โอ้โห พวกคุณมาคู่กันแน่นอน ดูสาวน้อยในชุด maid คนนี้ซะก่อน มาซื้อ playmat ไปแต่ไม่ซื้อการ์ด หรือว่าเขามีการ์ดอยู่แล้ววะ คุณไม่ซื้อการ์ดร้านผมเหรอครับ ไปซื้อการ์ดร้านคนอื่นเดี๋ยวไม่ได้ rare นะ ซื้อการ์ดร้านผมมีโอกาสได้ rare นะครับ คนนี้คือเหมาอะเหมาเป็นเซ็ต โอเค เรายินดีขายนะครับ สาวสวยเกมนี้โมเดลสาวสวยทั้งนั้นเลย โอ้โห สแกนจ่ายขอบคุณมากฮะ สะดวกสุดๆ คนนี้เขาซื้อ playmat อีกแล้วอ่ะ ซื้อไปเล่นกับเพื่อนหรือเปล่า มีระบบของการใช้บัตรด้วยนะครับ ใช้บัตร อ่า เรียกว่าเราทำหน้าที่อย่างกับ เซเว่นอีเลฟเว่น โอ้โห อันนี้คือจิลวาเลนไทน์แน่นอนจากซีรีส์ Resident Evil ที่ผันตัวมาเป็นนักเล่นการ์ด หลังจากจบเหตุที่เมืองแรคคูนซิตี้นะครับ เธอก็มาผันตัวเป็นนักเล่นการ์ดแทน ลุงเอาห้าซองเองเหรอ ลุงจัดหนักให้หนักหนักกว่านี้หน่อยฮะ เปิดร้านวันแรกเลยนะเนี่ย การ์ดกำลังดังนะครับลุง เดี๋ยวมาทีหลังสินค้าไม่มีแล้วนะ เออ เดี๋ยวเสียดายนะ มาเสียดายทีหลังมันช้าไปนะครับ ของมีต้องรีบก่อน นี่คุณเมธตาแดงอย่างกับ อย่างกับแวมไพร์มาเลยเชียว อ่า เงินทอนนี่เรียกว่าไม่มีพลาด โอ้โห งานนี้ <laughs> งานคิดตัง งานถนัดเลยฮะ พลาดก็ไม่มีใครรู้ หกสิบรูดการ์ดเรียบร้อย โอ้โหพ่อหนุ่ม มีอะไรอ่ะ มี prop กระสุนลูกซองอยู่ใกล้ๆด้วยนะน่า จ่ายมาหกสิบทอนสี่สิบไม่ทอนได้ไหม ไม่ได้นะ เราเป็นร้านค้าเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยเราก็ต้องทอนนะฮะ ขอบคุณนะครับ โอ้โห แม่สาว ดูแต่ละคนมาแบบสวยๆทั้งนั้น สแกนจ่ายยินดียิ่งเลยครับ อันนี้เรียกว่า love เลย <laughs> ใครมาสแกนจ่ายนี่ผม love เลย เพราะมันง่ายที่สุดแล้ว กดทีเดียวจบ เออ ไม่ต้องมานั่งคีย์นั่งทอนให้วุ่นวาย เอาล่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ขอบคุณครับ อิราชัยมัสเซ ผมม่วงมาด้วยนี่ เมืองนี้เขาทำงานกันดี สแกนจ่ายนะครับผม เรียบร้อยครับ เงินเข้าแล้ว playmat สามอัน จัดไปครับผม ทอนสิบบาท ไป คุณลุง โอ้โห คุณลุงกลับมาอีกที พร้อมกับเสื้อผ้าใหม่ และการมาเหมาการ์ดเพิ่มขึ้นจากเดิม สี่สิบ เอาไปครับผม ทอนไป อุ้ย อันนี้เขามาคู่กันแน่เลยอ่ะ คุณทำงานที่เดียวกันหรือคุณเป็นแฟนกันครับ ขอละลาบละล้วงได้ไหม ไม่ได้ครับ <laughs> ในฐานะของนักขายที่ดี อย่าไปละลาบละล้วงเรื่องของเขา โอ้โห เห็นไหม นี่ กล่องเรียกว่าสแกนจ่าย อันนี้รักเลย รักเลย ผู้ชายผู้หญิงไม่สำคัญครับ ถ้าสแกนจ่ายเรารักอย่างเดียว รักที่เป็นสบู่หรือเปล่า เอามาใช้ถูตัว ไม่ใช่นะครับ อันนั้นอย่าเล่นมุกมันเก่าละ สองบาทเงินทอนขอบคุณครับ อิราชัยมาเส ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านการ์ดแคปิตอลตีดนะ ไม่มีไม่มีไม่มี เราไม่ใช้เราเราไม่เอา เราไม่ก๊อปปี้ <laughs> เราจะพยายามทำสิ่งที่แตกต่าง ร้านของเราต้องเป็น อ่า อันนั้นเขาการ์ดแคปินะฮะ ของเราต้องเป็น Capital City เป็นยูกิโออยู่ดีอะ Capital City หรือเปล่าวะ มันชื่อคุ้นๆเหลือเกิน <laughs> มันมาจากอะไรสักอันหนึ่งนี่แหละ ทอนสิบหกบาทนะครับ ขอบคุณมากครับ คุณเมดหูกระต่าย โอ้โห แม้แต่ด็อกเตอร์ยังเล่นการ์ดเราอ่ะ คิดดู มันดังขนาดไหน ไม่ใช่การ์ดเราหรอก <laughs> มันเป็นการ์ดของคนอื่น เราเป็นแค่ผู้จัดจำหน่ายครับ โอ้โห ไม่ต้องทอนอันนี้ก็ love เหมือนกัน คุณเมด ขอบคุณนะฮะ ที่อุตส่าห์มาอุดหนุนร้านของเราแบบนี้ เอาจริงนี่ถ้าไม่ติดว่าเปิดร้านคู่กันนี่อาจจะมีส่วนลดให้เลยนะครับ เฮ้ย <laughs> พี่เนฟเขาไปเอาตุ๊กตามาขายแล้วอ่ะ คือแบบ เริ่มมาถึงก็มาถึงก็ใส่หนักเลย มาถึงก็จัดนัวเลยครับ โอ้โห เรียกว่าลูกค้าซื้อตุ๊กตากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ซื้อเอาไปฝากลูกหลานก็ได้ ซื้อเอาไปเก็บสะสมก็ดี อืม เพิ่มเรียกว่าเพิ่มเรตติ้ง เพิ่มเรตติ้งให้ร้าน มีสินค้ามากขึ้น โอ้โห ขอบคุณครับ จ่ายพอดี น่ารักมาก ก่ออกมาเลย ซื้อ ซื้อโมเดลกลับไปเก็บที่บ้านด้วย อ่า นี้เป็นสายสะสมแน่ สวัสดีครับ พ่อหนุ่ม โอ้โห คุณก็ชอบสิ่งของน่ารักเหมือนกัน เป็นผู้ชายเราก็ชอบของน่ารักได้ อ่า รูดด้วยบัตร รูดด้วยบัตร ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ อิราชัยมาเซ ใส่ถุงมาเลย เขาซื้อ playmat ไปอันเดียวอีกแล้วอะ อันนี้เขาไปทำอะไรอะเขาเอาไปลองการ์ดหรือว่าเขาเอาไปลองพื้นบ้าน เดินนุ่มๆอะไรอย่างงี้ มีคนคอยเติมสต็อกให้เราตลอดนะครับ เราเลยกลายเป็นพนักงานแคชเชียร์อย่างจริงจัง สวัสดีครับผม โอ้โห คุณเอา playmat ไปลองตุ๊กตาแน่นอนจังหวะนี้ <laughs> playmat หนึ่งตุ๊กตาสาม รู้เรื่อง ขอบคุณนะครับ เฮ้ย ร้านเราเป็นที่นิยมในหมู่ของของเหล่าคุณพ่อด้วยนะครับ คุณพ่อที่ <laughs> ซื้อตุ๊กตาไปฝากลูกๆที่บ้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท โอ้โห เรียกว่าใจป่าใจป้ำมาก คนนี้เอาตุ๊กตาแมวด้วย อาจจะเอาไปฝาก คนที่ศูนย์วิจัยก็เป็นได้ หรือไม่ก็ฝากคนที่โรงพยาบาล
อยู่วิจัยไหน
<laughs> เขาแต่งตัวคล้ายๆ เสื้อแบบเหมือนเสื้อขาว เสื้อนักวิจัยอ่ะ โอ้โห สแกนจ่ายเยี่ยมเลยครับ คุณลุง คุณลุงเป็นคนดีของสังคมมากฮะ คนนี้มาเหมา อ่า เหมาซองการ์ดไปหลายซองอยู่ พร้อมๆกับ ตุ๊กตาไปอีกสองตัว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท โอ้โห นี่มันราคาอย่างกับบัตร อย่างกับบัตรเติมเวลาเติมชั่วโมงสมัยก่อนเลย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท ใครคุ้นๆนี่แปลว่าอายุต้องเยอะแล้ว ขอบคุณนะครับ ที่สแกนจ่าย อิราชัยมาเซหนึ่งบล็อกก็เพียงพอแล้วที่คุณจะได้การ์ด rare โอกาสเป็นของทุกคนครับผม มาเลยฮะ ตราบใดที่ยังไม่สามทุ่มร้านเราจะยังเปิดอยู่ให้บริการอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าทำงานประดุจดั่งเป็นญาติมิตรสนิทกัน ขอบคุณครับที่สแกนจ่าย โอ้โห เรียกว่าเหมาตุ๊กตาแมวไปตั้ง อันนี้เรียกเรียกว่าครบเซตเลยนะ ครบเซตของ หลักการเก็บสะสมนะครับ หนึ่งชิ้นใช้ หนึ่งชิ้นเก็บ หนึ่งชิ้นสำรองนะครับ สามชิ้นสมบูรณ์แบบเยี่ยมเลย คุณทำได้ถูกต้องละ โห อันนี้กะได้การ์ด rare เต็มที่เลยนะ <laughs> เอา card holder มาเตรียมไว้ด้วยนะฮะ กะว่าเปิดมานี่ต้องได้ rare แน่ๆ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผมคุณสาว ยินดีต้อนรับฮะ ตุ๊กตาร้านเราน่ารักมากคุณภาพดี ดูแลด้วยผู้เชี่ยวชาญ ใส่ไปเลย โอ้โห เรียกว่าซื้อแบบกระจุยกระจาย สแกนจ่ายน่ารักมาก โอ้โห ตุ๊กตาขายดิบขายดีมากครับ มันแพงนะเนี่ย ตัวหนึ่งหลายตังค์นะ แต่ว่าเขาก็ยอมซื้อกันนะครับ เขาก็ยอมจ่าย เฮ้ย ซื้อนกกับแมว อันนี้เอาไปเป็นเพื่อนกัน อาจจะแบบว่าไปเล่นบ้านตุ๊กตาหรือเปล่า ขอบคุณนะครับ ยินดีต้อนรับครับผมลุง สองบล็อกกับตุ๊กตาแมวหนึ่ง สแกนจ่ายนะฮะ เงินเข้าแล้ว ส่วนพ่อหนุ่มคนนี้เพย์แมทสองลองกับตุ๊กตา มาเลยดีกว่า เรื่องการคิดเงินไม่ธรรมดา สามทุ่มแล้ว <laughs> หมดโอกาสแล้วครับ หมดโอกาสละ โอ้โห เขาหิ้วอะไรมาเต็มไปหมดเลยวะน่ะ มันมีของมาเรื่อยเลย อ่ะ เรามี achievement เราก็กดรับ ไอ้พวกถุงมงถุงมือผมยังไม่รับแล้วกัน มันรกร้านนะครับ แต่เงินเนี่ยเราต้องมี อ่า
รับมาดิทำไมไม่รับอ่ะ
รับบ่อจะเอามาวางไหนอ่ะ
ถ้าไม่วางก็ขายไงกด F ไปดิพันหนึ่ง
อ้าวเหรอ ไอ้พวกถ้วยพวกเนี้ยนะ
อืม ใช่ทุกอย่างอ่ะอันไหนไม่เอาอ่ะขายให้หมดพันหนึ่ง
แล้วเราควรจะมาวางหรือเราควรจะขาย
ก็ขายไปดิก็ถ้าไม่ได้จะใช้ในร้านแล้วจะวางทำไมเราก็ขาย
มันหยิบ ยังไงอ่ะ มันหยิบมาแล้วก็กด F เหรอ
อ่าไปวางก่อนเสร็จแล้วกด Q แล้วก็ค่อยไอ้นี่
โอ้โห โอ้โห เรียกว่า คนไม่รู้จริงอันนี้ อันนี้เราได้คนมีประสบการณ์รู้จริงมา นี่ ถ้วยพวกนี้ไม่ได้สำคัญสำหรับร้านเรานะฮะ เงินสำคัญกว่า
อนาคตมันยังมีรุ่นที่สวยกว่านั้น
เงิน เงินคือทุกสิ่งทุกอย่าง Money is everything เพราะฉะนั้นเราจะขายไปไปก่อน อย่าไปเสียดาย เงินนั้นสำคัญยิ่ง เพราะว่าเราต้องเอามาอัปเดตร้านครับ อัปเดตร้านด้วยกัน ขึ้นเป็น Gen สองแล้ว ห้าพัน จ่าย Gen สองได้การ์ดเพิ่ม โอ้โห เรียกว่า ตึงๆ อันนี้เรียกตึงๆ ก็อยากเปิดซองมากเลย เราต้อง เราต้องสักหน่อยละ ขโมย <laughs> ขโมยเปิดนะฮะ สักบล็อกหนึ่ง อ่า เรียกว่าลุ้นเป็นพิธีแล้วกัน ขโมยของ ขโมยของในร้าน เจ้าของร้านคือเราเอง มันไม่นับเป็นการขโมยครับ
ใช่แล้วจะพูดทำไม
เปิดซองด้วยความเร็ว ซองแรกก็มูลค่าสุทธิอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์แปด ดอลลาร์ มันซองหนึ่งหกดอลปะ ยังขาดทุนอยู่นะ ซองนี้ ศูนย์จุดแปด ดอลเลย <laughs> ขาด ขาดทุนย่อยยับครับ เปิดการ์ดนี่วงการนี้นี่มัน เราต้องยอมจริงนะ ถ้าเราไม่ได้การ์ด rare เนี่ย เราจะขาดทุนย่อยยับเลยครับ เราต้องได้การ์ดระดับแบบสูงๆ นี่ไงเห็นป่ะ ได้ หกจุดแปดห้า เนี่ย เจ็ดจุดเก้าแปด แล้ว เออ ได้กำไรมาหน่อยนึง <laughs> คุ้มเปล่าไม่รู้เนี่ย คุ้มไม่คุ้มไม่เป็นไรครับ เผื่อเราได้การ์ดดีๆ เออ เปิดซองพวกนี้มันก็ต้องลุ้นการ์ดแบบ super rare แบบ ultra rare อะไรอย่างนี้ เปิดไปดีฮะ นี่ผมจะเอาจริงเหรอ เกลือนะเนี่ย จังหวะ <laughs> บอก บล็อกผมเกลือแล้ว เอื้อ ขาดทุน เปิดมาขาดทุนไม่เป็นไร มันความสนุกมันคือการที่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้นี่แหละ เฮ้ย สีดำเติมสต็อก อ่า เติมสต็อกไว้ เจนสองนี่จะเอามาขายไหมอ่ะ
เอ้าเจ้าของร้านจะขายปะล่ะ
ขายดิ
ก็จะถามทำไมถ้างั้น
ก็ ก็ไม่เห็นพี่ซื้อมาก็เลยแบบเออ
ก็คือรอดูไงว่าน้องจะเติมตู้เพิ่มไหมอะไรยังไง
เฮ้ยจังหวะนี้มันต้องเติมอยู่แล้วครับเราจะไม่ขายมันย่อมเป็นไปไม่ได้ ไว้เชลมาอีกหนึ่งอันพร้อมกับสต็อกอันนี้เราไม่มีสอ๋อเรามีสต็อกอยู่หน่อยหนึ่งใช่ไหมตอนนี้สต็อกนะครับสี่เซต กับบล็อกนี้อีกสองโอเคสั่งมาโลด มา มันต้องขายมันต้องขายจังหวะนี้ เรา
แล้วตู้อะ
ตู้นี่ไงตู้มาแล้ว
จะไว้ไหน
รับนะครับพวกพวกกรอบรูปนี่ไว้ได้วางไว้ข้างๆชั้น
ไว้นี่เหรอ
วางไว้ข้างๆชั้นตุ๊กตาฝั่งนี้ดีกว่ามั้ง ฝั่งนี้มันไม่ใกล้ทางออกเกินไปหรอเดี๋ยวเขาเดินมาปุ๊บแฮปเก็บเข้ากระเป๋าไปเลยนะ
แหม
<laughs> จริง
เขาคงไม่ทำนิสัยอย่างนั้น
จริงจังมากอ่าเราต้องป้องกันขโมยไว้ก่อนครับ ชีวิตจริงนะการทำงานเราประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณพร้อมที่จะถูกปล้น ได้ตลอดเวลาง่ายๆเลยคนเราบางทีความโลภมันบังตาครับแค่นิดเดียวเขาก็เอา เพราะงั้นเราก็จะใช้ชีวิตให้ปลอดภัยสมกับเป็น คนขายของมืออาชีพ เติมสต็อกเข้าร้านเรามีซีรีส์สองแล้วนะตอนนี้ อ่าจัดเรียงราคาเรียบร้อยถ้างั้นเดี๋ยวก่อนอ่ามันต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิธีกรรมพิธีกรรมพิธีกรรมคือการประเดิมบล็อก สักหน่อยบล็อกละแปดซองครับนิดๆหน่อยๆไม่เสียหายไม่ถึงแก่ชีวิต เปิดไปโอ้โหซองแรก หกจุดศูนย์เก้า ไม่คุ้มนะมันแพงกว่าหรือเปล่าซองนี้ ไม่เป็นไรเราอย่าไปสนใจเรื่องคุ้มไม่คุ้ม เก้าจุดหกศูนย์ เรียบร้อยได้ซองมาแบบสวยๆอ่าการ์ดแบบสวยๆเอ้ยอันนี้เก็บเข้ากับเก็บเข้า อ่าเขาเรียกอะไรนะ <laughs> เก็บเข้าสมุดการ์ดเออเรียกไม่ถูกซะแล้ว ช่วงเวลาตอนกลางคืนนะครับเป็นช่วงเวลาสำคัญยิ่งที่ เราจะ ได้ใช้เวลาในการไม่ว่าจะเป็นการ battle กับเพื่อนการตามเอาไปเก็บการ์ดนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าเรื่องของการตามเก็บการ์ดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใน วันพรุ่งนี้ก็แล้วกันอ่าเพราะว่า วันนี้เนี่ยมัน ได้เวลาแล้วนะฮะถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะพักเบรกคลิปละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันได้เวลาประมาณยี่สิบนาทีแล้วผมจะทำเฟสละประมาณยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มีปัญหาด้าน หลายๆอย่างนะครับรุมเร้าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเล่นเป็นพิธีให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักทั้งหลายเนี่ยได้หายคิดถึงกันสักหน่อยได้ยินเสียงผมหน่อยหนึ่งอ่าเวลาเล่นเกมพวกนี้ผมก็จะพูดเยอะนะครับแล้วก็ไม่หัวร้อนไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้เนี่ยก็จะได้รับชมความเพลิดเพลินจาก เสียงอันแสนหล่อเหลาของผมอย่างเต็มที่เอาอีกแล้ว <laughs> พูดหาเรื่องให้คนเลิกดูอีกแล้ว มาเห็นไหมคนตั้งใจทำงานเขาตั้งใจทำงานจริงนะครับ ส่วนเราเนี่ย อู้ <laughs> เรียกว่าอู้ ไม่ขยันทำงานเลย เออ ปล่อยให้เขาทำงานไม่หยุดเลยนะครับ แล้วเราก็พูดไปพูดไปเรื่อยๆ
แล้วทำไมไม่เอาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งอะ
<laughs>
ตรงนั้นมันจะได้เป็นที่ของปลา
ทำไมอ่ะ อ๋อ แยกปลา
มันมีปลาวาฬ
อ๋อแยกปลากับ แยกบนพื้นกับบนบก แต่ฝั่งนี้มีกวางนะพี่ มันไม่เห็นจะเข้ากันเลยอ่ะ
แล้วทำไมอะ ก็มันสีฟ้าทั้งชั้นไง
แต่ฝั่งนี้มันสามสามสามแล้วทำไมฝั่งนั้นมีแปดอยู่จุดช่องหนึ่งเนี่ย
ก็ไปถามคนทำ generation มาดิ
<laughs> งง งงเลย เอาละครับ วันนี้นะ ได้เวลาสำหรับการปิดร้านแล้ว ถ้างั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน phase ต่อไปนะครับ phase นี้ก็ขอ bye bye ไว้ตรงนี้เลย ตอนนี้มีตังค์ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ รอบต่อไปเดี๋ยวเราก็จะได้ใช้เงินกับการเติมสต็อกของร้านค้า แล้วก็อาจจะการเพิ่มเติมอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับ เข้ามาจัดแต่งร้านให้มันสวยงามขึ้นนะครับ ทำไมมีตุ๊กตานกสีฟ้าอยู่ดีตัวหนึ่งวะเนี่ย
มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเอากล่องมันมาย้ายของ
อ๋อ อ่าโอเคโอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะยืนประจำการอยู่ตรงนี้นะฮะ พอเรายืนประจำการตรงนี้เสร็จปุ๊บ อ่าเราก็จะเตรียมตัวสำหรับการไปสู่วันต่อไปนะ แต่ว่า เดี๋ยวพอขึ้นขึ้นคลิปอีกรอบนึงเนี่ย มันก็จะมาอยู่ที่เวลาสามทุ่มตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเริ่มตั้งแต่เช้าตอนในโหมด multiplayer เนี่ย เวลามันจะเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาตอนที่ผมกำลังพูดทักทายกับทุกคนอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะกลับมา ในคลิปต่อไปนะครับ ด้วยเวลาตอนสามทุ่มแบบนี้เป๊ะเลยทางนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณต่อพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเรานะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยได้กลายเป็นคนสำคัญอีกหนึ่งคน ที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้เอาไปติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราเนี่ยจะอัพให้เพื่อนๆดูทุกวันเลยนะฮะ ใช้ชีวิตได้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะ อย่าลืมทำ Daily Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ทำไมเหมือนผมไม่ได้ทำ quest อะไรบางอย่าง
อืม ตู้โต๊ะ battle ปะ
ฮะ
โต๊ะ battle อะ
อะอะไรอ่ะ
มัน quest อะไรหรอ quest มันบอกว่าอะไรอะ
อ๋อ มันแค่แจ้งให้เราเข้ามาใน <laughs> ให้ให้ไปยืนในวง แล้วผมไม่ได้ไปยืนในวง มันเลยไม่ได้ทำ quest เลยเนี่ย Look up you can change your card shop name by clicking อ๋อ เปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชื่อ
อ๋อก็ชื่อการ์ดยังไม่ได้เปลี่ยน
โอเค
เออก็
เออเดี๋ยว
คลิปหน้าค่อยมาทำอะ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาทำ เดี๋ยวค่อยมาทำ ตรงนี้ตัดไปแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันครับ
พบกันนะครับ